เอาละครับ สวัสดีอ๋อเสียงดังเสียงดัง แป๊บนึงนะ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับ คลิปนี้กลับมาอยู่กันในเกม 7 Day Design Your Story ก็ ห่างหายไปนานเนิ่นนานแสนนานมากนะครับผม กลับมาทำมันต่อ นะครับผมห่างหายไปหลายวันก็วันนี้ก็จะ เล่นวันที่3นะครับผมการเลือกน่าจะเป็น part ที่4ว่ะท่านผู้ชม นะ เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊ก วันที่4นะครับผมการเลือกถ้าตัวเลือกนี้ไม่ใช่ของคุณ เพื่อนของคุณจะเป็นคนเลือก เอาว่ะดูเหมือนว่าจะมีการเลือกเกิดขึ้นนะใน part นี้ Start up Start up วันที่3การเลือก แต่เพื่อดำเนินการต่อ รู้สึกว่ายอดวิวเนี่ยจะหายหวบ หายไปเลยนะไม่ค่อยมีเลย วันที่3เช้าตรู่ แม่ ฉันอยู่ที่ไหน จะพากเสียงแบบไหนดีวะเนี่ย ฉันเห็นแม่ของฉันในฝันเมื่อคืน ฉันคิดว่ามันเป็น เอาอะไรดีวะ อันแรกแล้วกันนะ ฉันคิดว่ามันเป็นภาพความทรงจำไอ้ ยังอ่านไม่ทันจบเลย ตอนนั้น แม่ปกป้องฉัน และฉันก็พยายามช่วยเธอ ใช่แล้ว เอ้ย ไม่มีแล้ว ฉันว่าฉันจำได้แล้ว ฉันคิดว่ามันเป็นภาพความทรงจำจากชีวิตจริง ฉันสัมผัส ได้ถึงปืนที่อยู่ในมือของฉัน ฉันมีบางอย่างที่ต้องบอกแม่ ถ้าฉันทำแบบนั้น ใจเย็นก่อน ฉันต้องใจเย็นๆ ถ้าฉันจะกลับไป คิเรล เธอร้องไห้ทำไมเนี่ย โอ้ย ร้องตอนไหนเนี่ย ร้องไห้เลยเหรอวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะท่านผู้ชม หมายถึงกูเนี่ยเป็นอะไร น้ำตาสักพักก็หรอ มันต้องเป็นเรื่องเศร้าแน่ๆ แล้วเธอฝันแบบไหนล่ะ ฉันคิดว่าฉันฝันเกี่ยวกับแม่ ฉันตกใจที่เธอมีฝันแบบนี้ มันต้องเป็นฝันที่อบอุ่นแน่ๆ แม่พยายามปกป้องฉัน แต่มันก็เข้ามาและ จุดๆๆว่ะ ฉันไม่รู้ว่านั่นเรียกว่าช่วยเธอหรือเปล่า บางทีสิ่งที่ฉันทำอาจแค่ระบายความโกรธของฉัน ไปที่มันก็ได้ และทำให้แม่ต้องติดคุก พอแล้ว เถอะ ฉันจะไม่ถามอะไรอีกแล้ว ขอโทษนะ โอ้ ฉันร้องไห้อีกแล้วเหรอ ชิ ชิ พอแล้ว พอแล้ว พอกับความฝันของเธอ ฉันก็ฝันเหมือนกัน ฉันกำลังเที่ยวสนุกอยู่กับใครบางคน เที่ยวแบบไหน โอ้โห อันแรกนี่คือแบบโคตรกวนเลยนะ โอ้ ฉันไม่ได้ถามนะ โคตรกวนนี่คือกวนจัดๆเลยนะ กวนกว่านี้ไม่มีก็ โอ้ ฉันไม่ได้ถามนะ เที่ยวแบบไหน เที่ยวแบบไหนเหรอ ฉันเที่ยวและดื่มทั้งคืนกับเพื่อน เธอน่าจะเห็นนะว่าฉันพูดมากแต่เพื่อนคนนั้น เธอนั่งและฟังอยู่สักพัก แล้วก็พูดประเด็นที่ฉันอยากจะพูด จริงๆ เอ้าอะไรวะ ด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย และฉันก็แบบเธอทำอะไรน่ะ และเจ๋ง เธอเยี่ยมไปเลย ในเวลาเดียวกัน นั่นแหละสิ่งที่เกิดขึ้น จุดยาวด้วย หลายจุดเลย จริงๆ มันสนุกมากกว่าที่ฉันเล่าอีกนะ หล่อนต้องเป็นผู้ฟังที่ดีแน่ๆ เพื่อนของเธอคนนั้น ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ที่ฉันอยากจะพูด เอาว่ะ ตอนนั้นฉันมีความสุขมาก ที่มีคนฟังทุกอย่างที่ฉันพูด ฉันว่านั่นทำให้ฉันไม่โกรธที่หล่อนพูดในสิ่งที่ฉันอยากจะสื่อ แต่ฉันนั้นพูดไม่รู้เรื่อง เอาพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ เราควรเตรียมตัวออกเดินทางได้แล้ว 2 ชั่วโมงต่อมา ตอกแตกตอกแตก อาโก้นายฝันหรือเปล่า ฝันสิ ดูเหมือนว่าที่นี่ตั้งกฎให้ทุกคนฝัน มันเป็นฝันที่น่าอึดอัดและน่าเบื่อเสมอเลย ฝันแบบไหนกันนะ ฉันก็อยากรู้ เธอก็ด้วยเหรอ เธอหน้าบอกหน่อย ทำไมมันถึงน่าเบื่อ งั้นฉันจะเล่าให้ฟัง ในฝันฉันกำลังฝึกฝนใครสักคนอยู่ เราต้องฝึกกันอย่างเข้มงวดทุกวัน หรือฉันต้องฝึกใครคนนั้น เพื่อให้เร็วขึ้น และมีทักษะมากขึ้นในบางสิ่งบางอย่าง ฉันขอเดาว่านายเป็นเทรนเนอร์ ใช่ ฉันบังคับให้พวกเขาฝึก มันเป็นเวลาที่เหนื่อย ยาก ใช่ไหมวะ สำหรับนายด้วยหรือเปล่า อาโก้ ไม่ เท่าที่ฉันจำได้ มันเป็นช่วงเวลาที่ดี ฉันแปลกใจที่ฉันพบว่ามันน่าสนุก แล้วทำไมมันเป็นฝันที่อึดอัดและน่าเบื่อล่ะ บางอย่างที่เลวร้ายเกิดขึ้น ซึ่งเป็นผลจากการฝึกละมั้ง ฉันคิดว่านะ แค่พยายามนึกให้ออก ก็ทำให้ใจฉันสั่น นายคิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับลูกศิษย์นาย ฉันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับมัน แต่ฉันกลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ฉันไม่กระตือรือร้นที่จะจำเรื่องราวในส่วนนั้น เอาไงดีวะท่านผู้ชม นั่นไม่เหมือนนายเลย ปกตินายจะหมกมุ่นแล้วขุดคุ้ยจนหมดเปลือก นี่แล้วกัน ได้ความนิยมด้วย <laughs> ได้ไงวะ หมกมุ่นเหรอ เธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไร การฝึกนั่นนำพาไปสู่สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นหรือเปล่า ฉันไม่แน่ใจว่าสองอย่างนั้นเชื่อมโยงกันหรือไม่ สิ่งที่ฉันอยากจะพูดคือปกตินายจะหมกมุ่นเกี่ยวกับการหาความจริง นี่แล้วกัน อย่างนี้นี่เอง มาคิดอีกที ใช่ จริงๆมันเป็นฝันที่ดี แต่บททดสอบของฉัน ความกลัว ทำหน้าที่ได้อย่างได้เด็ดขาดจริงๆ บททดสอบ อาโก้เพิ่งพูดว่าบททดสอบ อย่าบอกนะว่า คนที่อาโก้ต้องฆ่าคือ ฮะ คนที่อาโก้ต้องฆ่าคือคิเรลอ๋อไม่ใช่ ไม่เกี่ยวนะไม่ใช่คือคิเรลนะ อันนี้มันพูด เรียกเฉยๆ ฉันว่าเราควรพอแค่นี้บ้าเอ้ยเขารู้ว่าฉันกำลังคิดอะไร ฉันอยากไตร่ตรองเรื่องนี้ตามลำพัง อ้าวจบอะยัง และอย่างที่เธอพูดฮิวเด้ระบายมันออกมาทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อยใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะบอกแล้วไงดีๆฉันได้เรียนรู้อะไรที่เป็นประโยชน์จากเธอช่างเถอะ เธออาจไม่สังเกตเพราะว่าละอำทำให้เราวุ่นวายอยู่ตลอดแต่ เราอยู่ในวันที่3แล้วเธอสองคนได้คิดบ้างไหมว่าจะทำยังไงกับบททดสอบของพวกเธอ ฉันก็คิดบ้างนะแต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้า อย่างน้อยก็ยังดีที่เธอคิดอะไรออกนะ ฉันยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องคิดเดี๋ยวก่อนนะ นี่มีฉันคนเดียวที่ไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันหรอ เราจะช่วยกันคิดเรื่องบททดสอบของเธออยู่เด้ งั้นอาโก้ ก็จะยังไม่บอกว่าบททดสอบของเขาคืออะไร ใช่ฉันเดาว่ามันเหมือนกับฉัน เอาแล้ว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  ฉันก็จะมีบททดสอบที่ยากแต่ ฉันมั่นใจว่าเฮ้ยให้กูอ่านก่อนสิ ฉันมั่นใจว่ามันจะต้อง สำเร็จถ้า โอ้ย ถ้าเราทำมันร่วมกันเหมือนตอนนี้ ฉันเห็นด้วยบททดสอบบางอย่างทำด้วยคนเดียวไม่ได้ ฉันก็เห็นด้วย ไม่ว่าบททดสอบของเราจะแตกต่างกัน แต่อยู่ด้วยกันเราจะช่วยได้ ในเมื่อเธอพูดถึงมัน ฉันรู้สึกว่าเรามาคุยกับเรา ที่ซึ่งเป็นกุญแจที่จะสำเร็จบททดสอบของพวกเราโอ้ ฉันไม่คิดว่าเขาจะพูดเรื่องนี้ นี่ฉันต้องบอกเขา เกี่ยวกับเข็มทิศของฉันงั้นหรอ ฉันจะเริ่มก่อน ปืนลูกซองของฉันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีคนต้องการให้มันทำ ถ้าเธอคิดว่ามันอันตรายสิ่งที่เธอ ต้องทำคือต้องไม่อยากให้ฉันยิง ต่อไปตาฉันนะ ฉันต้องให้จดหมายที่มาจากหัวใจกับใครบางคนแต่สิ่งที่ฉันมีในกระเป๋าคือจดหมายเปล่าๆจริงๆแล้วฉันไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรบ้าจริงนี่คงไม่มีทางอื่นแล้วนี่เป็นแผนของเขามาตลอดเลยเหรอ เอาแล้ว เข็มทิศของฉัน จะควรจะบอกความจริงไหมหรือ อ้าว จะบอกความจริงดีไหมวะท่านผู้ชม เอาวะมันการเลือกของแท้เลยวะ ในเวลาวิกฤต กับ เอาไงดีวะ ถ้าบอกวิกฤตไปเนี่ย อาโก้มันต้องสงสัยแน่เลย เพราะว่าอาโก้มันรู้สึกว่าจะเป็นคนที่เล่นด้วยยากนะครับผม ผมว่าบอกความจริงไปเลยดีกว่า นะ เข็มทิศของฉันจะทำงานเมื่อมีคนตายอยู่ใกล้ๆ แต่คิเรลไม่เคยอยากทำให้ใครตายนะ ตอนนี้พวกนายรู้แล้ว จะทำให้เราอึดอัดที่จะอยู่ด้วยกัน นะ พูดไปเลย แล้วมันจะเป็นอะไร ถ้าเธอพูดอย่างซื่อสัตย์กับฉัน แต่มันไม่ยุติธรรมอ่ะ นายต้องบอกเหมือนกันว่าบททดสอบของนายคืออะไร ฉันขอปฏิเสธ เธอกลัวฉันเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้น เธอก็สามารถขับไล่ฉัน หรือจะทิ้งฉันไว้ก็ได้ เฮ้ เดี๋ยวก่อนสิ เราทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เราจะไม่สามารถหยุดบาลาอัมได้ ฉันขอค้าน ไม่มีทาง No way. This no way. ฉันประทับใจ เขาแค่ปฏิเสธออกมา งั้นก็คงต้องเป็นแบบนั้นแหละนะ เข็มทิศหิวความตาย แม้ว่าบททดสอบของเธอจะรบกวนใจฉัน แต่ฉันเชื่อเธอในฐานะเพื่อนนะ คิเรล เราหวังว่าเธอจะอยู่กับเรา ฉันด้วย ฉันอยากเห็นทั้งฉันและคิเรลคืนชีพ ฉันอยากให้เราทั้งคู่ทำงานด้วยกัน ฉันว่าฉันคงกังวลไปเกินเหตุอะ I'm sorry. ปกติเราก็ฉลองกัน แต่เราไม่มีแชมเปญนะเสียดายจัง ฉันมั่นใจว่าเธอต้องชอบดื่มแอลกอฮอล์ตอนมีชีวิตอยู่แน่ๆ นั่นสินะ หืม นี่มันรู้สึกอะไรกัน ฉันคิดว่าฉันกำลังจำบางอย่างได้ เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่หรอก ช่างมันเถอะ เฮ้ย มันช่างมันทำไมล่ะ ฉันว่าเราสามคนตั้งใจจะทำงานร่วมกัน ฉันมีข้อเสนอ ข้อเสนอเหรอ เดาว่าบางอย่างที่เราสามารถได้ผลประโยชน์สินะ ที่มั่นใจว่าเราจะช่วยเหลือกันดีกว่า ใช่ ฉันก็เสนอให้เราโจมตีบาลาอัม แทนที่จะมากังวลเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวของพวกเราเอง ฉันอยากเห็นพวกเราสู้กับบาลาอัม <coughs> เอา ฉันเห็นพวกเราสู้กับบาลาอัม คนที่เป็นศัตรูของเราทุกคน และสร้างความเชื่อใจในกลุ่มของเรา และฉันไม่คิดว่าฮิลเด้จะสนใจ แต่มันมีความหมายยังไงกับอาโก้ ฉันเอาด้วย ฉันอยากให้เราสนิทกันและช่วยเหลือกันเป็นทีม ก็ถูก ฉันอยากให้เรากลายเป็นทีมที่กลมเกลียวกัน หืม นั่นคือสิ่งที่นายต้องการเหรอ อาโก้ ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน นั่นเป็นช่วงเวลาที่เคอะเขินจริง ฉันบอก <laughs> ฟังคำว่าเคอะเขินละ ฉันบอก เฮ้ย แต่ช่างเถอะ ตอนนี้ฉันอยู่ทีมเดียวกับอาโก้และฮิลเด้แล้ว พวกเขาไม่นิสัยประหลาด แต่สุดท้ายพวกเราก็คือทีมของฉัน เขาพูดอีกครั้งนะ มันดีมากที่มีพวกเธอสองคนอยู่ด้วย ฉันก็เหมือนกัน ฉันหวังว่าจะเป็นทีมที่ดี อ้าว What จบวันเฉยจบวันเฉย This is the end the day ใช่ป่าวะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า โอเคครับผม อ่านก่อนใช่ไหมไม่มาเลยความกังวลของผู้อุปถัมภ์เขาโมโหฉันเรื่องการฆ่าคน ซึ่งฉันไม่ควรทำ แต่พวกเขาก็ไม่ได้อะไรต่าง แต่พวกเขาก็ไม่ต่างอะไร พวกเขาต่างก็มีส่วนในการฆ่าผู้หญิงและเด็ก ฉันรู้ว่าการฆ่าคนไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิใจ แต่คุณอาจจะต้องมีสัญชาตญาณแห่งความสัญชาตญาณเหรอที่กูพูดเมื่อกี้นะ สัญชาตญาณแห่งความยุติธรรม ถ้าคุณจะทำอะไรอะนะ ที่ฉันกำลังจะบอกคือ เขาไม่มีอะไรแบบนั้น ฉันเดาว่า ฉันไม่ควรจะทำตัวเป็นฮีโร่หรืออะไรทำนองนั้น ฉันควรเป็นมือโปรมากกว่านี้ เป็นปกติ แต่ฉันเข้าใจว่าเขากำลังมองหาฉัน โอเคครับผม สวัสดี สวัสดีอะไร สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม มาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม วันที่ 4 มโนธรรมและความสงสัย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม นี่